ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ตื่นเต้นมากทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
มันระเบิดเสียงดังมากตกใจมากค่ะ
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลยค่ะ
แรงระเบิดมันทำให้ตึกมันสั่นสั่นไปทั้งห้องเลย
ไฟลุกเร็วมากแล้วก็ควันก็เยอะมาก
พอรู้ว่าไฟไหม้ผมก็รีบวิ่งลงมาจากตึก
ไม่สนใจข้าวของเอาชีวิตให้รอดก่อน
กลัวมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
จากเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานหมิงตี้เคมีคอลอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ จึงทำให้ประชาชนกว่า 1,800 ชีวิต ต้องอพยพจากที่อยู่อาศัย และมาพักอยู่ในศูนย์อพยพพักพิงชั่วคราว มูลนิธิบูรณพุทธ โดยทีมงานหาชุดหมีให้พี่หมอ ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือ ในสิ่งของที่จำเป็นและขาดแคลน ทีมงานจึงรีบดำเนินการจัดหา และนำไปมอบให้ที่ศูนย์อพยพในทันที
ตอนนี้ศูนย์อพยพนะครับมีจำนวน 8 ศูนย์ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจากการสำรวจของทางจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยคร่าวๆคือ 1,829 คน ศูนย์อพยพต่างๆเนี่ยก็จะมีท่านนายอำเภอบางพลี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะคอย support เข้าไปดูแลประชาชนในพื้นที่ ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเราก็คอยบรรเทาทุกข์รับแจ้งความลงประจำวัน รับแจ้งความเสียหายครับ ขอบคุณมูลนิธิบูรณพุทธซึ่งให้การสนับสนุนช่วยเหลือไม่ทิ้งกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม
โชคดีครับที่ได้มาอยู่ที่ศูนย์อพยพนี้ครับ
ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนค่ะ
ขอขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยพวกเรานะคะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคน
ขอบคุณค่ะ
มหาบุรุษ จุติลงมาเกิด จากชั้นดุสิต แดนดินถิ่นสวงสวรรค์ พระบารมี ทรงเปี่ยมล้นอนันต์ ด้วยพระทัยมุ่งมั่น บรรลุธรรมโปรดสัตว์ทั้งหลาย วันเพ็ญเดือนหก พ้องชนรำลึกให้มั่น วันนั้นบังเกิด พระพุทธคุณเกริกไกร พุทธชยันตี พุทธองค์มีชัยชนะโพยภัย ดับทุกกิเลสทั้งหลาย หยุดการเวียนว่ายตายเกิดตลอดกาล ด้วยพระปัญญาพระกรุณาพระบริสุทธิคุณ ทรง ปี่ยมเนื้อนาบุญทรงการุณสัตว์ในสงสาร ชี้ทางหลุดพ้นสายเอกตรงมุ่งสู่นิพพานข้ามพ้นวัฏสงสารด้วยโพธิญาณอันพิสุทธิ์เหนือใคร ดังแสงสว่างชี้นำทางที่ประเสริฐ พระธรรมล้ำเลิศทรงเปิดของความให้ง่ายด้วยพระเมตตาสั่งสอนสาธุชนมากมายเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายน้อมใจกายกราบสาธุการอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูสาธุอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา เทวมนุษย์ สานังพุทโธภควาติ วันเพ็ญเดือนหก พ้องชนรำลึกให้มั่น วันนั้นบังเกิด พระพุทธคุณเกริกไกร พุทธชยันตีพุทธองค์มีชัยชนะโพยภัย ดับทุกกิเลสทั้งหลายหยุดการเวียนว่ายตายเกิดตลอดกาลด้วยพระปัญญาพระกรุณาพระบริสุทธิคุณ ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญทรงการุณสัตว์ในสงสาร ชี้ทางหลุดพ้นสายเอกตรงมุ่งสู่นิพพานข้ามพ้นวัฏสงสารด้วยโพธิญาณอันพิสุทธิ์เหนือใคร ดังแสงสว่างชี้นำทางที่ประเสริฐ พระธรรมล้ำเลิศทรงเปิดของความให้ง่ายด้วยพระเมตตาสั่งสอนสาธุชนมากมายเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายน้อมใจกายกราบสาธุการ ด้วยพระเมตตาสั่งสอนสาธุชนมากมายเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายน้อมใจกาย กราบสาธุการ